โอมือชอเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องแพทก็จะพาดูบรรยากาศวันนี้นะคะ เที่ยงของวันนี้คือวันอังคาร ใช่วันนี้วันอังคารนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนนี่บรรยากาศช่วงฤดูฝนของเรานะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอ่อยๆนะคะ ตรงนั้นก็จะมีหมอกจ้าทุกคนหมอกก็กำลังลอยมานะคะ ภูเขาสองลูกก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเห็นแค่ลูกเดียว <laughs> ลูกนั้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนี่เลยค่ะ ท้องฟ้าก็ครึ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ทุ่งนาจ้ะทุกคนแต่ว่าเขายังไม่ปลูกข้าวกันนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงลูกดกมาก แต่ว่าข้างบนไม่ค่อยเห็นนะ ข้างล่างนี่คือเต็มเลยนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านน้องแพทก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลงไปดูมะม่วงข้างล่างนะคะ ลงไปดูบรรยากาศด้วย กวะละ อ่ะเอามาสองตัวเลย อ่ะ เออ ไว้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  <laughs> เอ้ย ดู เอา เอามากวะเลาะบ้างกวะเลาะ ว้าย ดูตัวนี้ทุกคน ขี้อ้อน มาน้องแพทขี้อ้อนทั้งสองตัวเลยนะคะ กวะเลาะ อืม อืม ดูดูตัวนี้เฮ้ ตัวนี้เป็นน้องนะคะขี้อ้อนมากทุกคนดู ชื่อตัวสีเหลืองชื่อว่าโมบอนะคะ ตัวตัวนี้เรียกว่าวลอ นี่ โมบอ โมบอ อะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแถวบ้านน้องแพทนะคะ ก็พรุงพรังนิดนึงนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าก็ครึ้มครึ้มพามาดูต้นมะม่วงจ้า นี่นะคะ ทุกคนอันนี้ใบใบเนี้ย เขาเรียกว่าใบอะไรไม่รู้นะคะ เก็บไว้ตรงนี้เพราะมันสวยดี มะม่วงบ้านๆนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะคะฝนกำลังตกอ่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเยอะมาก พาดูมะม่วงจริงๆนะ <laughs> พาดูมะม่วงจริงๆนะ อันนี้คือต้นมะม่วง หน้าบ้านน้องแพท ปีแล้วก็ลูกก็เยอะปีนี้ลูกก็เยอะเหมือนกัน แต่มองมาจากข้างบนระเบียงบ้านน้องแพทคือมันจะไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าข้างล่างคือมันดกมาก เยอะมากทุกคน แล้วก็เราก็มีต้น อันนี้ต้นมะละกอนะคะ ทุกคน แล้วก็มีลูกเดียวด้วย มีลูกเดียวด้วย มีลูกลูกเดียวด้วยนะคะ อันนี้คือลูกแรกของปีนี้ ลูกลูกแรกของต้นนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศข้างล่างก็ feel ประมาณนี้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าคือเขียวขจีมากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวนะคะ รู้สึกสบายตามากๆเลยทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะแบบแรงๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อยู่บนดอยเพราะว่าต้นไม้ใบหญ้าคือจะเยอะเนาะ แล้วนี่คือแบบ feel แบบอยู่กลางหุบเขาอะไรแบบนี้ทุกคน มีภูเขาอยู่สองลูกหน้าบ้าน ตอนนี้ก็แบบว่า หมอกเต็มเลยจ้า ก็สักพักหนึ่งก็หาย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น หน้าหน้าห้องน้ำ <laughs> นี่เลยค่ะ แล้วก็ต้นต้นอันนั้นจะเป็นต้นไม้ไผ่นะคะ ต้นไม้ไผ่ที่เขาไว้สร้างบ้านทำกระท่อมอะไรแบบนี้เนาะ ต้นจะเป็นแบบนี้จ้า จะสูงสูงเลย อันนี้เขาก็มีเจ้าของนะทุกคน ฟิวสวยมาก ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของบ้านน้องแพทนะคะ แต่ว่ามันมันเอ่อยังไงอะ ช่วงนี้มันจะรกหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ฝนดีอะเนาะก็เลยแบบอะไรอะไรก็ดูสวยนะคะ อ่ะน้องอยู่ตรงนี้บ๊ายบายกล้องหน่อยจ้า บ๊ายบาย น้องมาหานะคะ น้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็พาดูบรรยากาศตรงนี้ต่อนะคะ นี่ บรรยากาศมุมนี้ก็สวยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านของน้านะคะ นี่ค่ะ ดีมากยังไม่ได้กินเลย บ๊ายบายกล้องหน่อย อันนี้ก็คือน้องสาวนะคะ ว้าอายนิดนึง อันนี้คือไปทำงานไปทำงานกันมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะไปอีก ช่วงบ่ายเราก็จะไปอีก เอามาแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องบินไหมเนี่ย ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยวันนี้มาหลายเที่ยวแล้วนะ ไม่รู้เขาไปไหนกัน ไม่รู้เขาทำอะไรกัน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูหมู่บ้าน นิดนึงนะคะ ก่อนที่ ก่อนที่ จะไม่ได้ถ่าย ทุกคนเดี๋ยวก่อน น้องแพทจะให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักหรือเปล่า บ้านน้องแพทเรียกว่าเสสุเสสุนะคะ เสสุ เอ๊ะเสสุหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจทุกคนที่เขาหักแล้วแบบเขาทาแบบนี้แล้วปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็แบบ เนี่ยเป่าเป่าเป็นฟองได้อะเป่าแบบเป็นลูกโป่งอะได้อะได้แล้วแบบก็อะไรดะ ปะก็เสสุนะ เสสุเนาะเนี่ยทุกคนเรียกว่าเสสุ เขาสามารถเป่าเป็นออกมาเป็นลูกโป่งได้นะคะ ออกมาเหมือนคล้ายๆเราเป่าฟองเอ่อ ฟอง สบู่แฟบเนาะใช่ นี่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น นาขั้นบันไดจ้ะทุกคนแต่ตอนนี้เขายังไม่ปลูกข้าวนะ นี่ อันนี้ไว้วันหลังเดี๋ยวน้องแพทไปถ่ายให้ดูนะคะแต่นี่คือเราอยู่ไกลๆกันเนาะมันก็เลยถ่ายได้แค่นี้นะคะ โอเค บ้านบนดอยก็ส่วนใหญ่เขาก็จะทำฝ้าผนังด้วยไม้ไผ่สาบแบบนี้เลยทุกคน นี่ค่ะเรียบๆง่ายๆนะคะช่วงนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหน่อยนะคะหลังคาเขาก็จะทำเป็นกระเบื้องนะคะกระเบื้องแล้วอันนี้จะเป็นกระเบื้องมือสองนะคะทุกคนก็เลยสภาพก็เลยดำนิดนึงนะไม่ใช่อันใหม่นะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะกั้นด้วยหญ้าคานะคะส่วนนี้ก็จะเป็นฟืนนะคะฟืนกองเบลอเลยทุกคนไว้ใช้ฤดูฝนหรือว่าฤดูไหนนะคะเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเขาก็จะผ่า ผ่าแล้วก็นั่นแหละไปทำเป็นฟืนนะคะกองใหญ่เบลอเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวก็ จะพาดูหมู่บ้านนิดนึงนะคะ นี่ก็ทางขึ้นไปจ้า อ่ะก็เราก็ นำหน้าไปเลย นี่ค่ะจะเป็นบรรยากาศ feel บรรยากาศหลังฟ้าหลังฝนนะคะบ้านน้องแพทนะคะ บ้านน้องแพทจ้าทุกคนนี่ อุ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีฝนมาติดโอเค นี่ค่ะ feel ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อ่าพี่ๆหลายๆคนบอกว่ามีไฟฟ้าใช้หรือยังบ้านน้องแพทมีไฟฟ้าใช้แล้วจ้ะทุกคนนี่ค่ะเสาไฟฟ้าเรียดราดมาก <laughs> ดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะก็ไม่ถือว่าที่จอดรถหรอกเป็นที่ของคุณน้าแหละแต่ว่าเขายังไม่สร้างบ้านนะคะเขาก็เลยเอารถมาจอดกัน หมอกก็กำลังจะจางหายไป แตงนี่ค่ะทุกคน ฟ้าหลังฝนก็ประมาณนี้เลยนะคะสักพักหนึ่งแดดก็จะออกแล้วนี่ค่ะฟ้าเปิดแล้วนะคะเริ่มจะเป็นสีฟ้าแล้ว หมู่บ้านน้องแพทก็ประมาณนี้เลยจ้ะทุกคนไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนแทงน้ำ อันสีฟ้าๆนี้จะเป็นแทงสำรองนะคะแบบว่าบางทีฝนเอ่อน้ำไม่มีน้ำไม่ไหลนะคะในนี้ก็ก็จะมีน้ำ นะคะไว้ใช้ช่วงฤดูฝนนะคะ นี่ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะคะ โอเคเราจะไปกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะก่อนหน้านี้จะเป็นร้านค้าแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นร้านค้าแล้วทุกคน แล้วก็สภาพมอเตอร์ไซค์ใช้บนดอยก็ประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> ครุงเครงมากๆเลย แล้วก็เขามีตัวหนังสือด้วยนี่ สมองยังสายวัยอนุบาลวะซ่าน นี่เลยจ้า เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ ยิ่งกว่านี้อีกทุกคน <laughs> ยิ่งกว่านี้อีก เดี๋ยว นี่แหละค่ะ เอาสองคันนี้เทียบกัน สองคัน สองคันนี้เทียบกัน แล้วมาดูคันนี้ กวาลอก็ตามไปทุกที่เลยนะคะกวาละกวาละ อ่ะค่ะ นี่ค่ะ แล้วตัวนี้ก็มาหาอีกแล้วนะคะ เรียกหนึ่งตัวมาสองตัวนะคะ อันนี้คือรถที่ใช้นานๆนะคะ เวลาอยู่บนดอยนะคะ ทุกคนสภาพก็ประมาณนี้เลย คือใช้แบบคุ้มมากๆ คุ้มแบบคุ้มสุดๆเลยนะคะ น้องก็อ้อนสุดๆเลยนะคะ ทุกคนดู กดล้อไป อ้อนจนเรากลัวแล้วตอนนี้ แล้วบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านน้องแพทนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านคุณน้า นี่เลยค่ะ นะคะบ้านบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายก็จะสภาพประมาณนี้เลยนะคะ เป็นบ้านแบบบ้านๆนะคะ เหมือนบ้านน้องแพทเลยบ้านแบบบ้านๆนะคะ ด้านข้างก็ทำด้วยฟากแบบนี้เลยนะคะ ไม้ไผ่สาบเนาะอู้ เออ นี่แหละค่ะ บ้านน้องแพทนะคะ สภาพก็ประมาณนี้เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวน้องแพทจะ กินข้าวแล้ว บรรยากาศบ้านน้องแพทก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ อยากได้บรรยากาศแบบไหนเอ้ยไม่ใช่ อยากได้แนวแบบไหนเข้าป่าหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ